สรุปหนังสือทุกสิ่งในชีวิตจะดีขึ้น เขียนโดยฮันเอลรอดสวัสดีผู้ฟังทุกท่านวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับหนังสือที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณทั้งในด้านของความสำเร็จ สุขภาพ ความสุขและคุณภาพชีวิตโดยรวมนั่นคือหนังสือทุกสิ่งในชีวิตจะดีขึ้น ที่มาของหนังสือฮันเอลรอดเป็นผู้ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง จนแพทย์ประกาศว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วชั่วขณะหนึ่ง แต่เขาสามารถฟื้นคืนชีพและต่อสู้กับความพิการที่เกิดขึ้น จนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ไม่เพียงเท่านั้น เขายังประสบความสำเร็จในอาชีพการงานอย่างน่าทึ่ง ก่อนที่จะประสบกับวิกฤตทางการเงินในปี 2008 ที่ทำให้เขาตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างหนัก จากประสบการณ์การฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดในชีวิต เขาได้ค้นพบว่า กิจวัตรยามเช้าที่มีประสิทธิภาพสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือจุดเริ่มต้นของแนวคิด เช้ามหัศจรรย์ แก่นของหนังสือ หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้คือการตื่นเช้าก่อนเวลาปกติ เพื่อใช้เวลายามเช้าในการพัฒนาตนเองก่อนที่จะเริ่มวันใหม่ เขาเสนอว่าการตื่นเช้าและทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์เป็นเวลาเพียง1 ชั่วโมงทุกวันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ 6 กิจกรรมสำคัญยามเช้า โดยใช้เวลาประมาณ 10 นาทีต่อกิจกรรมรวมเป็น 1 ชั่วโมงดังนี้ 1. ความเงียบ การนั่งสมาธิสวดมนต์หรือเพียงแค่นั่งอยู่กับความเงียบ เป็นการเริ่มต้นวันด้วยความสงบช่วยลดความเครียดและเพิ่มสมาธิ 2. การยืนยันตัวเอง การพูดประโยคกับตัวเองซ้ำๆเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและกำหนดเป้าหมายในชีวิตตัวอย่างเช่น ฉันมีความสามารถพอที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือฉันรักและยอมรับตัวเองในทุกด้าน 3. การจินตนาการ การสร้างภาพในใจถึงสิ่งที่ต้องการจะเป็นหรืออยากให้เกิดขึ้น เห็นตัวเองประสบความสำเร็จ เสมือนว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว 4. การออกกำลังกาย แม้เพียงแค่ 10 นาที การออกกำลังกายในตอนเช้าจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพิ่มพลังงานและปลุกร่างกายให้ตื่นตัว 5. การอ่าน การอ่านหนังสือที่ให้แรงบันดาลใจหรือความรู้เพียงวันละ 10 นาที จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 6. การเขียน การจดบันทึกเขียนไดอารี่หรือเขียนความคิดและความรู้สึก เป็นการทบทวนตัวเองวางแผนชีวิตและแสดงความขอบคุณต่อสิ่งต่างๆในชีวิต 5 ขั้นตอนในการเอาชนะความง่วงและการตื่นนอน ผู้เขียนเข้าใจดีว่าการตื่นเช้าเป็นเรื่องยากสำหรับหลายคน จึงได้เสนอ 5 ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณตื่นนอนได้เร็วขึ้น 1. ตั้งเจตนารมณ์ก่อนนอน คิดถึงเหตุผลที่คุณอยากตื่นเช้าและตั้งใจว่าจะตื่นด้วยความรู้สึกดีๆ 2. วางนาฬิกาปลุกให้ห่างจากเตียง เพื่อบังคับให้คุณต้องลุกออกจากเตียงเพื่อไปปิดเสียงปลุก 3. แปรงฟันทันทีที่ตื่น การแปรงฟันจะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและตื่นตัวมากขึ้น 4. ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ช่วยให้ร่างกายตื่นตัวและชดเชยการขาดน้ำในช่วงที่นอนหลับ 5. สวมชุดออกกำลังกายหรือชุดที่เตรียมไว้ เป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายว่าถึงเวลาเริ่มต้นวันใหม่แล้ว การนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเอง เน้นย้ำว่าไม่จำเป็นต้องทำตามทุกขั้นตอนอย่างเคร่งครัด คุณสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับตารางชีวิตและความต้องการของตัวเองเช่น เริ่มต้นด้วยการตื่นเช้าขึ้นกว่าปกติเพียง 15-30 นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้น เลือกทำกิจกรรมที่คุณชอบและเป็นประโยชน์กับคุณมากที่สุด อาจจะทำเพียง 2-3 กิจกรรมจาก 6 กิจกรรมแล้วฝึกให้ทำได้นานขึ้น ผลลัพธ์ที่จะได้รับ ผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางอย่างสม่ำเสมอ รายงานว่าพวกเขาได้รับประโยชน์มากมายเช่น มีพลังงานมากขึ้นตลอดทั้งวัน ความเครียดลดลง มีสมาธิและความชัดเจนในการคิดมากขึ้น มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้น สุขภาพดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ ความสัมพันธ์กับผู้อื่นดีขึ้น รู้สึกมีความสุขและพึงพอใจในชีวิตมากขึ้น สรุป ทุกสิ่งในชีวิตจะดีขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่หนังสือแนะนำให้ตื่นเช้า แต่เป็นหนังสือที่สอนให้เราใช้เวลายามเช้าอย่างมีคุณค่า เพื่อพัฒนาตนเองในทุกด้านของชีวิต วิธีที่คุณเริ่มต้นวันใหม่จะกำหนดคุณภาพชีวิตของคุณ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ลองเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงกิจวัตรยามเช้าของคุณ และคุณอาจจะพบว่าทุกสิ่งในชีวิตจะดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน